สำหรับใครที่ซื้อเครื่องตัดหญ้าไร้สาย Delixi ยี่สิบโวลต์ตัวนี้ไปนะครับ ตัวเล็กๆตัวนี้นะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ ก็ ใบตัวเนี้ยเขาจะใส่ไม่ได้นะครับ เขาต้องเอาค้อนเคาะออก คือผมทำทางร้านนะนะ มันจะเข้าไม่ได้ไหม ครับ ปัญหานะครับที่พบเจอคือตัวนี้เข้าไม่ได้นะครับผม คือมันใส่ยากมากๆนะครับผม ร้านเขาบอกว่าเอาค้อนนะ มาเคาะขอบนี้นะครับ เคาะขอบอย่างนี้ มันได้ไหมล่ะ มันจะแตกไปแล้วเหรอ คือเป็นปัญหาอยู่นะ หรือว่าเราจะเอาหินเจียเจียขอบตรงนี้ออกก็ได้นะครับ สองฝั่งนะครับ ให้มันเข้าตรงนี้ได้พอดีนะครับ ส่วนตัวใบพลาสติกนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรปกตินะครับผม ตัวนี้นะครับใบวงเดือนก็เข้าได้ปกตินะครับ แล้วน็อตตัวจับใบตัวนี้นะครับน็อตตัวจับใบตัวนี้ นะ สังเกตว่าตัวฐานตัวนี้เขาจะมีหกเหลี่ยมอยู่ไหม เวลาใส่ก็ใส่ให้ตัวรูหกเหลี่ยมตัวนี้เข้าไปกับหัวน็อตตัวนี้นะครับ มันจะไปลงล็อกพอดี แบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ระวังนะครับ อย่าขันน็อตยึดใบนะครับ แน่นจนเกินไปนะครับ มันอาจจะทำให้ตัวนี้ นะครับพลาสติกมันทะลุลงไปตรงนี้แล้วมันก็จะมาติดกับตัวฐานตัวนี้นะครับผมทำให้เครื่องตัดหญ้าของเราไม่หมุน แล้วมอเตอร์อาจจะไหม้ได้นะครับผม ก็ ดูดีๆนะครับ ประกอบให้ถูกต้องอ่านคู่มือคู่มือด้วยนะครับผม ตามนั้น